สับปะรดค่ะ กินสลัดเพื่อสุขภาพกันค่ะวันนี้ สับปะรด
เขาหมั่นไส้มัน
แอปเปิ้ลเขียว อันนี้มันฝรั่ง
โดนต่อย
ต้ม
ชอบไป หาเรื่องคนนู้นคนนี้ เขาโมโหมันไปต่อยมัน
นี่มันม่วงค่ะ มันม่วง
นักเลง
อันนี้แคนตาลูป
ไม่รู้อะไรมาใส่
แคนตาลูป มะละกอ ข้าวโพด แก้วมังกรค่ะ แก้วมังกร ใส่ผักสลัดไปค่ะ เผือกค่ะ ตัวนี้เป็นเผือกต้ม แคนตาลูปเพิ่มมานิดนึง เทเลยนะคะ ถั่วแดง น้ำสลัดงาดำค่ะ ใส่หมดเลย สลัดผลไม้ สวัสดีค่ะ วันนี้มีสลัดมาค่ะ น้ำสลัดงาดำ เพื่อสุขภาพ มากินกันเลยค่ะ มันม่วงค่ะ อืม แคนตาลูป อืม งาดำหอมมาก แก้วมังกรค่ะ อืม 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 อันนี้ข้าวโพด ข้าวต้ม กินเผือกค่ะ น้ำสลัดหอมมาก งาดำหอมมาก นี่เผือกค่ะ อืม มะละกอค่ะ มะละกอ อือหือ ฟินมาก มีสับปะรดนะคะ สับปะรดค่ะ ตัวนี้เป็นมันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งต้ม อืม อร่อย ผักสลัดค่ะ ตัวนี้เป็นถั่วแดงต้ม อืม อันนี้แอปเปิ้ลเขียวค่ะ เผือก คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม ให้กำลังใจกัน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย